ครับสวัสดีมื้อนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีลุงสงัดเก็บข้าวสี เก็บข้าวเตรียมสีได้มื้อนี้เนี่ย อันนั้นทางนั้นเก็บมาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวลงไปนี่แหละครับว่านเก็บ เนี่ยเดี๋ยวลงไปนี่ว่านเก็บครับ
มาแล้วจ้า ทำงานอยู่สนามบินจ้า มามาจ้ามา ทำงานอยู่สนามบินจ้า
มาเก็บข้าวซอย
สนามบินอยู่สนามบินในห้องแอร์สนามบินจ้า
ครับ เก็บข้าวมื้อนี้เพิ่นว่านัดสีข้าวบ่าย 3นี่แหละ ผมก็เลยมาเก็บข้าวก่อนเพราะว่ามันได้สี่แดดสี่แดดนี่แหละ คันเพิ่นบ่มาก็สิเก็บใส่รถไว้ซะก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปค่อยไปซื้อแบตมาใส่รถสีข้าวพุ่นนะ <laughs> ผมก็เลยมาเก็บข้าวก่อน เก็บข้าวแล้วมื้อนี้ผมก็สิเอารถไถมาดึง เฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะครับแปลงนี้ผมก็สิลงอ้อยเด้ เพราะว่าผมต้องเปลี่ยนพืชซุปีนะครับ ส่วนแปลงเทิงนั้นผมปลูกมันแปลงเทิงปลูกมันหม้องนี้ปลูกข้าวที่ปีนี้ผมก็สิ ลงอ้อย ครับนั่นหม้องนั้นก็เป็นอ้อยคือกันนะครับ ผมสิสับเปลี่ยน พืชปีต่อปีนะครับสับเปลี่ยนพืชต่อปีเพื่อสิรักษาหน้าดินไว้ อย่าให้มันน่ะ เป็นซ้ำกันนะครับบ่ให้ปลูกซ้ำกัน เพราะว่าการปลูกซ้ำกันอย่างมันบ่ได้ผลนะครับผมก็เลยต้องทดลองแปลงนี้ล่ะ แปลงนี้ปลูก3อย่างเลย ครับ อันต่อสร้างเขาเนี่ยก็สิปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีนะครับก็สิเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี เพราะว่าผมสิเอารถไถมาดึงมาเลย เพราะว่าง่ายว่างัวควายก็บ่อยากให้มาไป เพราะว่ามันมาขึ้นมามันลำบากนะครับขึ้นมาลำบาก ก็ถ้าได้ งัวได้ควายมาลามใส่เนี่ยก็ได้ขี่เพราะได้ขี่มันพร้อมนะครับขี่ทั้งขี่ทั้งสุแนวนะขี่มักอย่างดี ครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็สิ เก็บข้าวให้มันแล้วมื้อนี้ เก็บข้าวแล้วกันไปสีผมก็สิช่วงบ่ายผมก็สิเอารถออกมาไถไปเลย ครับ เนี่ย ตอนนี้จอดอยู่ห่มเซากินน้ำอยู่นะครับเนาะ ครับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณที่เข้ามาชมของลุงสงัดเนาะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ